ฟันพี่กระบวนค่ะ
ค่ะมาเหมือนกัน ไว้
ว้าย
อู้โอ้
โห ว้าย สวัสดีทุกคนมาก่อนสร้างอีกแล้วจ้า
อันยอง
อ่ะต่อเนื่องเลยคือกลุ่มที่ comeback วันเดียวกัน
อ่า
ก็คือน้องสาว ILLIT
อลิสนั่นเองกับเพลงที่มีชื่อว่า
Yes
Cherish
Cherish My Love
ถูกต้อง อุ้ยตายไว้กรีด
อะไร
ยังไงเอ่ย อันนี้คือถือว่าเป็น comeback แรกเลยสำหรับน้องๆ
Come first comeback Yes
ซึ่ง เพลงเดบิวต์ทำไว้ได้มาตรฐานค่อนข้างสูง
ฮงมาก
มาก
คือเป็น candidate Song of the Year สำหรับปีนี้
เลย คือใครๆมันก็ต้องรู้จักเพลงนี้จริง
Yes เอามาเราดูว่า comeback แรก
ๆ รอบนี้ เขาจะงัดอะไรออกมาให้พี่เห็น
Yes ใช่ น้องสงัดไม้ไหนมาให้พี่
เออ
พี่สลอดู
เอาไป เอาว่าไปดูดีกว่าถ้าพร้อมแล้ว let's go มาฝรั่งหนึ่ง คือเป็น feel ฟันฟันคุดเหรอ
เออ โอ้ยฉันปวดฟัน ฉันปวดฟัน ฮะ หลอนเป็นไร
โห
ตาสีเขียวมัน
เป็นคลับ อุ้ยน้ำลายฉันพุ่ง
<laughs> What is this
You know what?
โห
Not even God can stop me.
โอ้
โอ้ ย
อุ้ย
I like you. I'm a diamond.
ไป
ว้าย
너무 소중한 내
พี่ฟันพี่กระบวนค่ะ
ค่ะมาเหมือนกัน
I
อู้
can't stop myself.
แต่เริ่มเพลงมาดีนะ
โอ้เออ
Am I selfish?
ว้าย
คือ dentist หนึ่ง
เออ ว้ายหนูอย่าใช้มืออย่างนั้น หนู มันสกปรก
อู้ ว้าย
ว้าย
อู้
ไม่คือเข้าสนุกเลย อู้
ว้าว โอ้ ฉันชอบเพลงนะ
เออ โอ้
อู้
ฮะ
โอ้
ฝั่งฟัน
เขาจะปลูก
โอ้
คือจะเป็นห้องน้ำ
เออ เพลงน่ารักนะ
จริง
โอ้
อู้ อุ๊ยชอบ transition
빛이 나는 네 손 못 참지
มีความเรโทรหน่อยๆเนาะ
แต่ก็มีความใหม่
เออ
อะไรสักอย่าง คือมัน fresh มัน
ในความ sound
เออ
โอ้
손 두 발 들었지 do I 'cause I wanna.
ชอบท่อนนี้อ่ะ
โห ต้นเซตนี่สวยนะ
อืม
Cherish 이 설렘 넌 cherry on top. Cherish 내 욕심이 원해 you mine. 알쏭달쏭 너의
โอ้
ว้าย
괜 히 불타올라 무조건
โอ้
โห
직진할래 보야
ปีศาจหมอฟันเหรอ
เออ
ว้าย
ว้าย
Cherish my love. I'm my crush, that's all my wish. 빛이 나는 이 설렘은 못 참지 협조해줘 you got it. Cherish my love.
โอ้
넌 내게 내게 보면 날 말릴 순 없을걸. 하느님도 두 손 두 발 들었지 좋아해 'cause I wanna diamond 너무 소중 한 내 맘은 너를 향해 빛나 내게 보내줄 거
โอ้
สวยมาก
야.
มาก
เออ คือโดนถอดฟันกันเป็นที่เรียบร้อย
จบ เป็นการรักษาฟันอย่างหนึ่ง
เป็นงานไป เออ
อ่ะ เป็นไงบ้างกับเพลงนี้ comeback แรก
เพลงถือว่า
ทำได้ดีนะ
ฟังเออฟังง่ายๆสบายๆตามสไตล์
คืนนี้ชอบเพลงมากคือเพลงมาดู ต่างจากเพลงเดบิวต์นะ
อืม
คือเปลี่ยนกลิ่นพอสมควรแต่ก็ยังมีความเป็น
อืม
ILLIT อยู่
อืม
เออ คือชอบอะคือฟังครั้งแรกเรารู้สึกชอบเพลงเลย รู้สึกว่ามันฟังง่ายเออ
ใช่ฟังง่าย
แล้วก็
คือไม่ได้แบบ บูมบ้าแบบ
เออ
อะไรขนาดนั้น
คือมันฟังเพลินแล้วมีความติดหู
เออ
ในส่วนหนึ่งด้วย
ใช่แต่ในส่วนหนึ่งนั้น <laughs> เออคือมันรู้สึกว่ามันเป็นกราฟที่เส้นตรงไปนิดนึงคือมันไม่มีท่อนที่แบบ
ใช่ส่วนนั้น อ่า อืม
พุ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเพลงสั้นอีกแล้วนะ
โอ้
เพลงสั้นอีกแล้ว
ท่อนฮุกถือว่าดีชอบท่อนฮุกเออ
ดีดีดี ส่วน MV เนี่ยเหมือนจะเข้าใจแต่ก็ <laughs> พยายามคิดวิเคราะห์อยู่มันน่าจะมี
คือเหมือนเป็น feel
meaning อะไรซ่อนอยู่เกี่ยวกับการเกี่ยวกับฝันอันนั้น คือมันเป็น
คือน่าจะเป็นฟันน้ำนมแรก
อ่า อ่า
เป็น feel นั้นแบบ ไม่อยากจะ ถอน
เออ
เออ
แต่ก็ต้องถอน
เออ เหมือนชีพยายามจะ ปกป้องฟันน้ำนมแรกอันนั้นไว้
เออ อะไรเป็น feel นั้น
<laughs> แต่ก็จำเป็นต้องถอนออก
แต่นี่ว่าน่ารักนะ MV น่ารักนะ
เออเอ็มวีน่ารัก
คือมันมีความเป็นความเป็นเหมือนชมรมอะไรสักอย่างด้วยใช่ไหมล่ะเออ
อืม
แล้วชอบ setting MV คือน่ารักเออคือดูเป็น
อืม
ILLIT คือชัดเจนมากเออ
อ่ะภาพรวมสำหรับ Cherish My Love
ค่อนข้างพอใจเลยนี่ถ้าเต้นก็น่ารักด้วย
เออถ้าเต้นน่ารัก
จริง
คือมันจะดูไม่หวือหวาอะไรเท่าไหร่อาจจะดูไม่หวือหวา
เออ
มากเท่าไหร่
อืมพอ magnetic เต้นเต้นยากพอสมควรอยู่เหมือนกันเออ
เออแล้ว magnetic คือมันจำเลยอะ
เออมันจำเลย
เออ แต่อันนี้มันจะเป็น feel ฟังง่าย
เออถูกต้องถูกต้องเออ
สบายๆเรื่อยๆ ซึ่งคิดว่าเกาหลีก็น่าจะชอบเป็นแนวอะไรแบบนี้ที่ฟังง่ายๆเออ
เออ นะนะ แต่อย่างที่บอกว่าเพลงมันมีเหมือนจะมีความเรโทรแต่ก็มีความใหม่
อืม
อยู่อะไรเงี้ยซึ่งก็ดูแบบเออเป็นกลิ่นอายที่เหมาะกับ น้องๆดีเออ
Yes
นะ
อ่ะก็เป็น feel นั้นไป
อ่าคือนั้นไป
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เราด้วยจ้า
ส่วนนี้อันยอง